สวัสดีเต้าป้ากันทำแล้วนะเต้ากับเจ้ออแอลกินเล่นตอนนี้อออยู่ที่บ้านตุงกวางนะเต้า บ้านตุงกวางหมู่หนึ่งตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะเต้า ตอนนี้อยู่บ้านตุงกวางนะเต้า อ่ะแล้วมามาถามความรู้สึกของประชาชนตัวเต้า ว่าแม่อุ้ยแม่อุ้ยแม่อุ้ยรู้สึกจะได้ของเต้าอันตอนหลวงปะหลวงตาเปิ่นย่างผ่านน่ะเต้า
ก็รู้สึกดีใจขนาดอะ
ดีใจขนาดเนาะ
เจ้าอือไปหา
แล้วอัน อันแม่อุ้ยเอาเอาเอาหน้ากากออกสักกำนะเต้าเนาะเจ้าแล้วแม่อุ้ยเป็นจะได้ของเดี๋ยวนี้
บัดเดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นหยังเก่า
อ่าบ่บ่รู้สึกตื่นเต้นบ่รู้สึกหยังก็เต้า
ตื่นเต้นนี่ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
รอตั้งแต่เจ้าแล้วเนี่ย
เมื่อคืนนอนแล้วเออเมื่อคืนแล้วนอนหลับกว่าเจ้านี่รอหลวงตานี่
หลับอยู่
หลับเนาะเจ้า เอามาถามความรู้สึกของละอ่อนดีกว่าค่ะ ละอ่อนดีกว่าอ่ะหนูรู้สึกจะได้เอาแมสออกลูก เอาแมสออกอ่ะหนูรู้สึกจะได้เวลาหลวงตาย่างผ่าน ฮะ รู้สึกจะได้ตื่นเต้นดีใจ อ่าจำไม่เนอะลูกเนอะข้างหนึ่งหลวงตาเคยเดินธุดงค์ผ่านเส้นนี่เนอะ จำมันที่นี่ไว้ผมเคยก้มกราบหลวงตาแล้วอีเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแรงๆถ้ามี ถ้าหลวงตาบอกว่าเปิ่นจะพักที่ไหนเดี๋ยวเอาจะประกันให้ฟังกำเนาะจากช่อง YouTube นะเจ๊อแอลกินเล่นนะฝากตัวในเตา มาเด็กๆถามหน่อยถามความรู้สึกหน่อยเอาแม่น้องลูก เนี่ยเขิน <laughs> ไม่ได้เขินค่ะ เอาอ่ะอ่ะ อ่ะรู้สึกจะได้ของลูกอ่ะ
รู้สึกที่ตื่นเต้นนิดหน่อยที่พระเหมือนจะมาธุดงค์ที่นี่จ้ะ
อืม
มีความสุขมีความ
มีความสุขเนาะเจ้า
ตื่นเต้น
เจ้าอ่ะเดี๋ยวตรงตรงตามาแล้วนะเต้ายกได้ยกนะเต้า
ก็สมมติว่า
ยกได้ยกนะเต้ายกยกเลยเต้ายกยกเลยอุ้ยยกเลยเต้าอุ้ยยกเลยเต้าหมวกเอาออกนะเต้าเอาหมวกออกเตยนะเต้าหมวกออกเตยเต้า นี่ค่ะหลวงตา มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
นะคะเส้นทางการเดินทาง มันฮ้อนอากาศมันฮ้อน นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะเราผ่านบ้านทุ่งกวางนะคะ บ้านทุ่งกวางเจ้า เด็กๆพากันตื่นเต้นมากเลยนะคะเมื่อกี้ถามผ่าน
ตาเอาเด้อ ตาเอานมให้แม่เด้อเอากินเลยครับ หลวงตาเอานมให้เด้อหลวงตาเอานมให้เด้อครับ